สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ เมื่อกี้ก็เป็นเพลงยาพิษเวอร์ชั่นเลี่ยงลิขสิทธิ์นิดนึงนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับพี่ยอด BodySlam ครับ แต่ว่าพี่ยอดไม่มานะ เพราะว่าบ้านผมไกลมาก มาแต่กีตาร์พี่ยอดครับผมที่อยู่ในมือผมก็คือ ysig Rock and Play ครับผม พูดถึงชื่อพี่ยอดเนี่ยคำว่ายอด BodySlam เนี่ยผมว่ามันมี Impact แล้วก็เป็นไอคอนของวงการกีตาร์บ้านเรามากๆเลยนะ จะสังเกตได้ว่าหน้าปกคลิปนี้ผมเขียนแค่คำว่าพี่ยอดเลย แล้วเพื่อนๆที่ดูอยู่ ก็เข้ามาดูเพราะคำว่าพี่ยอดเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นไอคอนและถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานยุคใหม่ของมือกีตาร์เนี่ยเรามันก็จะต้องหนีไม่พ้นที่จะต้องมีกีตาร์ signature ของเขานะ โดย ysig เนี่ย Y ก็น่าจะย่อมาจากยอดก็ชื่อของพี่ยอดแหละ และ Sig ก็คือ signature นะครับ แล้วจริงๆเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยผมเคยเห็นหนึ่งรุ่นอันนั้นผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่ว่าน่าจะเป็นแบบรุ่นแรก ๆ เลยที่เป็นตัวสีเขียวๆที่เหมือนพี่ยอดเขาจะ paint เองด้วย ซึ่งตัวนั้นเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะ เหมือนแบบสตาร์ท5-6 หมื่น 70,000 แล้วล่าสุดเห็นแวบๆว่ามีการขายอยู่ที่แบบแสนกว่าบาทเลยซึ่งตรงนั้นก็ถือว่าเป็นงาน high-end แต่ว่าตัวนี้นะถือว่าเป็นการทำในลักษณะที่แบบให้เพื่อนๆจับต้องได้นะครับ แล้วก็เป็น Limited Edition ด้วยนะ มีทั้งหมด 200 ตัว แล้วก็มีลายเซ็นพี่ยอดด้วย โดยคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมลงทุนมากเลยนะ ผมซื้อเลยนะ ใช้คำว่าซื้อเลย ก็คือจริงๆเนี่ยตากล้องเขาเป็นคนไป pre-order มา แล้วเขาบอกว่าเขาลืมและในวันงานที่มีการแจกกีตาร์ตัวนี้จะเป็นตัวที่ส่งมอบกับพี่ยอดเลยดูตรงนี้ครับนี่เห็นไหมมีลายเซ็น แต่ว่าผมก็ได้ทำการลงทุนโดยการหักคอซื้อตากล้องมาแล้ว ตากล้องก็ต้องยินยอมด้วยเท่ากับว่าคลิปนี้เพื่อนๆต้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ เพราะว่าโหเป็นการลงทุนที่จะซื้อกีตาร์พี่ยอดมาเลยนะ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้ด้วย ใครอยากมาเรียนกีตาร์กับผมตัวต่อตัวที่สตูดิโอนะครับ ทักมาเลยที่เพจทั้ง Facebook หรือว่า IG นะ Instagram อะไรแบบนี้ หรือใครไม่สะดวกเดินทางนะครับ ผมก็มีช่องทางเรียนต่อตัวแบบออนไลน์นะครับ เรียนกันตัวต่อตัวเลย ในเมื่อเราพูดถึงกีตาร์พี่ยอด BodySlam แล้ว เราต้องนึกถึงเสียงอันทรงพลัง ก็คือเสียงแตก เดี๋ยวผมมา test เป็นแบบเสียงแตกให้ดูก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาเมาส์กันเกี่ยวกับสเปคตัวนี้ว่าสเปคอะไรยังไงบ้างครับ ลองไปฟังกัน เล่นเหมือนมากไม่ได้นะ ก็มั่วนิดนึงขอโทษแฟนคลับพี่ยอดด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปผมจะโดนเคลมนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นเสียงแตกนะ ซึ่งแบบปิกอัพค่อนข้างแรงเลย แล้วก็จะเป็นเสียงที่เป็นตัวบิดเนาะ Touching เดิมๆมันสูงหน่อยนึงนะครับ นี่ก็ผมปั่นแล้วเมื่อยมือมากๆเดี๋ยวต้องเอาไปตั้ง ก็ประมาณนี้หรือว่าเราลองมาฟังเป็นตัวข้างหน้าตัวฮัมตัว neck โอ้ย มันอะแล้วก็ปั่นค่อนข้างติดมือนะ เดี๋ยวต้องไปดูสเปคว่า radius มันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ก็ประมาณนี้หรือว่าผมลองแบบเป็นแตกที่มันแบบ high gain กว่านี้ลอง test ดู เรามาเมาส์กันต่อที่เรื่องของสเปคและการดีไซน์นะครับ ที่ body ครับจะเป็น Solid Alder นะครับ แต่ผมตกใจอย่างหนึ่งคือมันน้ำหนักเบามากปกติ Alder จะเป็นไม้ที่น้ำหนักกลางๆนะ พวกเบาน่าจะเป็นแบบ Swamp Ash แต่ตัวนี้เบาแบบ ตอนแรกผมนึกว่าเป็น Swamp Ash ด้วยซ้ำแต่พอเราดูสเปคมันเป็น Alder อันนี้ก็ผมว่าแล้วแต่ random แหละ ถือว่าตัวนี้โชคดีที่น้ำหนักเบาเบาจริงๆ ให้ไม่เกินแบบ 3.2 โลเลยแล้วก็ finish สีก็จะเป็นแบบ gloss นะครับ สีสันสวยงามมาก จริงๆ รุ่นนี้มีหลายสี แต่สีนี้ผมว่าเป็นสีที่แบบเป็น signature ของรุ่น Rock and Play เลย ก็คือเป็นสี Jigsaw Pink นะครับ แล้วถ้าเราดูไกลๆเนี่ยเห็นไหมลวดลายสีชมพูผมมองมันเหมือนแบบตัว Y อ่ะ ผมดูมันเป็นตัว Y นะ ก็น่าจะย่อมาจากชื่อพี่ยอดเขาแหละ แบบนี้เลย ให้ดูด้านหลังครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสีดำ ความเท่อย่างหนึ่งชาวร็อกเลย นี่ไอตัวพวกที่เป็น plate ปิดทั้งปิดสปริงแล้วก็ปิดวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นดำด้านนะ อันนี้เท่ดีครับ แล้วก็เวลาเราอยากจะแก้ไขอะไรเปลี่ยนพวกชุดวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมาเปิดที่ด้านหลังเลย แล้วก็เข้าคอเป็นแบบกีตาร์ modern เนาะไม่ได้มี plate นะครับ เป็นน็อตเจาะลงไปแบบนี้เลย ต่อไปครับเรามาดูกันต่อที่ด้านหน้านะครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็น humbucker คู่ครับ ก็เป็น hum hum นะ ซึ่ง humbucker เนี่ยก็เป็น humbucker ของ ysig เองเลยก็เป็น Atomic Custom นะเขาใช้ชื่อรุ่นว่าแบบนั้นก็ผ่านการออกแบบผ่านการคิดค้นทดลองโดยพี่ยอด BodySlam เลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการแบบเคลมด้วยพี่ชัดอีกรอบนึง <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะ ทุกคนจะแบบตอนนี้แบบตัวนี้ผมว่าแบบภาพติดตาเริ่มไม่ใช่พี่ยอดแล้ว เป็นภาพพี่ชัด BodySlam อันนี้ผมแซวขำๆนะ ก็ถือว่าพี่ชัดแกแบบโอ้โหความสามารถหลากหลายนะ ตกใจเลยเห็นรูปโอเค ก็เป็น humbucker คู่นะ แล้วก็ไอ้ selector ก็จะเป็น selector 3 ทางนะครับ ไอ้ selector แก๊กบนก็ควบคุมตัวหน้า แก๊กกลางก็คือผสม แล้วก็แก๊กสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว humbucker แล้วก็มี1 volume แล้วก็ 1 โทนนะครับ ซึ่งโทนของเขาจะ split coil ได้โดยการ ดึงขึ้นมา อันนี้ผมขอชมและถือว่าผมชอบและกันในการเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็น volume ลักษณะเนี้ยผมว่ามันเล่นง่าย มันติดไม้ติดมือเลย แล้วก็ลื่น อันนี้ลื่นปื๊ดเลย สังเกตดีๆเนี่ย มือกีตาร์ชาวร็อกอะครับ เวลาเล่นเขาจะเก็บ volume นะคำว่าเก็บ volume ของผมก็คือเล่นๆอยู่ พอไม่เล่นปุ๊บก็จะต้องปิด volume เพราะว่าการเล่นเสียง high gain นะครับ คือมันแรงมาก แล้วมันถ้าไม่เล่นมันจะมีเสียง noise รบกวนจัดๆเลย เพราะฉะนั้น เทคนิคของมือร็อกเนี่ยยิ่งเป็นมือกีตาร์สายปั่นที่ดีเนี่ยควรจะเก็บ volume ได้ และการที่เลือกใช้ volume แบบนี้ครับมันง่ายดีเล่นๆอะไรอยู่ปุ๊บ ได้เลย รวมถึงโทนก็ เป็นวัสดุแบบเดียวกัน แม้แต่กระทั่งผมดึงขึ้นมาในการตัด split coil นี่ก็แบบ มันคือใช้งานจริงแล้วมันค่อนข้างคล่องแคล่วครับ ก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าพี่ยอดก็ถือว่าเป็นแบบมาคนที่เป็นสาย perform เนาะแกก็ต้องออกแบบในการที่แบบทำให้แกเล่นแล้วถนัด รวมถึง body ด้วยที่เป็นลักษณะของทรง Strat เนี่ย พวกส่วนที่มันโค้งเว้าทั้งหมดเนี่ยมาเล่นแล้วมันค่อนข้างรับกับร่างกายเราได้แบบพอดีเลย แล้วพี่ยอดก็อาจจะมีควงด้วยใช่ไหมมันก็ต้องแบบมีความสมมาตรนิดนึง <laughs> แล้วก็อันสุดท้ายครับทางด้าน body ก็คือตัว bridge tremolo อันนี้ก็เป็น bridge tremolo ที่เป็นลักษณะ 2 เสานะครับ แล้วก็เป็นฮาร์ดแวร์สีดำ match กันหมดเลย จากเมื่อกี้ที่ผมเล่นลองใช้งานดูโอเคเลยได้มาตรฐานที่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้ยังเดิมๆอยู่นะ ผมยังไม่ได้แบบเอาไป set up อะไร ถ้าเอาไป set up อีกพวกเสียง intonation อะไรมันน่าจะนิ่งขึ้นกว่านี้อีกเยอะมากๆเลย ต่อไปนะครับทางฝั่งคอนะครับเรามาดูที่ headstock แบบนี้เขาเรียก matching headstock นะ จริงๆ ลักษณะนี้จะอยู่ในกีตาร์ที่ราคาค่อนข้างสูงนะ พวกแบบเป็น custom อะไรแบบนี้ครับ ก็คือมันจะ matching กับสี body เลยเห็นไหมครับ เป็นสีดำตัดชมพู มีโลโก้ Y มีคำว่า Sig อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ให้ string T มา 1 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่ง nut ก็เป็น nut กระดูกนะครับ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งได้ลูกบิดเป็นลูกบิดล็อกสายด้วย ซึ่งฮาร์ดแวร์ลูกบิดทั้งหมดก็เป็นดำด้านนะ จะเห็นว่า matching กันหมดเลยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหรือว่าแม้แต่กระทั่งไอตัวสายสะพายเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะ อันนี้ก็ถือว่าใส่ใจในรายละเอียดในการเลือกสรรอุปกรณ์มาใช้นะครับ นี่ลายเซ็นของ พี่ยอด BodySlam ตรงนี้ก็มี serial number ด้วย ตัวนี้ก็เอาบอกเลยไม่ห่วงก็คือเป็นตัวที่ 21 นะ 021 นะครับ ใครอย่าไปทำของปลอมแล้วเอา serial number ผมไปไม่ได้นะ ส่วนที่คอครับนี่ให้ตากล้อง pan มาเราดูลวดลายครับ อันนี้ก็คือเป็นเมเปิลนะครับ ก็จะเป็นคอขาว แต่จริงๆมันจะมีรุ่นที่เป็นคอ rosewood คอดำด้วย แต่ตัวนี้ผมเลือกคอขาวนะครับ ลาย สวยงามมาตรฐานดีมากๆเลย แล้วก็ fret นี่ให้มาเป็น fret ของ Jescar นะครับ ก็เป็นแบรนด์ fret ที่ค่อนข้างนิยมการใช้กันทั่วโลกเลย แล้วก็เป็น fret สแตนเลส fret สแตนเลสเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือมันค่อนข้างคงทนมากๆ อย่างเพื่อนๆที่ใช้สายเคลือบอย่างเงี้ย พวกแบรนด์สายเคลือบก็มีหลากหลาย แต่ว่าสายเคลือบที่ใช้ได้นานๆ อย่างเช่นชุดหนึ่งอาจจะใช้ได้ 6-7 เดือนเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้ว่ามันเป็นข้อเสีย แต่มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่พอสายเคลือบเนี่ยสายมันมีความค่อนข้างที่จะ มีอะไรบางอย่างไปเคลือบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกิน fret ค่อนข้างมากสำหรับกีตาร์ที่เป็นนิกเกิลผมจะไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนๆไปใช้สายเคลือบนะครับ เพราะว่ามันกิน fret บางคนเนี่ยผมมีเพื่อนคนนึงใช้สายที่เป็นสายเคลือบเนี่ย เล่นปีกว่าๆนี่คือ fret สึกหมดแล้ว อันนั้นก็ต้องเข้าใจแหละเพราะว่าสายมันหนากว่าปกติ แต่ตัวเนี้ยเป็น fret สแตนเลสเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใส่สายเคลือบหรือสายธรรมดาผมว่าโห มันค่อนข้างทนอ่ะ ผมยังไม่เคยเห็นใครนะที่แบบเล่น fret สแตนเลสและสึก อันนี้ก็ในเรื่องความคงทนก็หายห่วง รวมถึง feeling การเล่นพอมันเป็นสแตนเลสในการปั่นเนี่ยมันลื่นปลื้ดเลย แต่ว่าเรื่อง sound มันก็จะมีความแตกต่างกันกับนิกเกิลนะครับ เพราะว่านิกเกิลมันก็จะให้ความแบบป๊องป๊องวินเทจกว่า อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวเลย แล้วก็ให้มาทั้งหมดครับ 24 fret เห็น 2 จุดตรงนี้ก็รู้ได้เลยเนาะว่ามันเป็น 24 fret ประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคทั้งหมดนะ ก็ถือว่าเป็นแบบสเปคคุ้มค่านะกับในราคา 25,000 เนี่ยสำหรับผมเงิน 25,000 เนี่ยถือว่าสูงแล้ว แต่ถ้าเทียบกับชื่อพี่ยอด BodySlam อะครับ ต่อให้ตัวเนี้ยเสียงไม่ดีเลย สมมุติว่ามันเสียงห่วยอะสมมุติตัวนี้มันเสียงไม่ดีอะ ผมก็ไม่สนใจเลยนะ เพราะผมถือว่ามันคือ ysig อะมันคือกีตาร์ signature ของพี่ยอดแล้วเป็น limited อะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอีกหรือเปล่า เกิดในอนาคตพี่ยอดไม่ทำแล้ว หรือพี่ยอดเลิกเล่นดนตรีแล้วอะไรอย่างเงี้ย โห ตัวนี้มันเป็นอะไรที่หาไม่ได้อีกแล้ว แต่เสียงมันก็ไม่ได้แย่นะ เพื่อนๆเห็นแล้วว่าเอ้ยมันเล่นออกมาเสียงมันโอเคเลย เพราะฉะนั้นในเรื่อง story ของมันและบวกกับมันเสียงได้คุณภาพด้วย อันนี้ผมถือว่าเป็นโบนัสเลย แล้วตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะ แล้วซื้อที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมซื้อต่อตากล้องมาอีกที ยังไงก็เพื่อนๆรู้ว่าซื้อที่ไหนก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันนะครับ ว่าปัจจุบันเนี้ย ysig เนี่ยมีตัวแทนจำหน่ายที่ไหนขายบ้าง บอกผมหน่อยผมไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้ไม่รู้เลย ประมาณนี้นะครับกับการเมาส์เรื่องสเปคนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเสียง clean ดีกว่า แล้วก็ผมอยากจะลองเล่นให้มันหลากหลาย เดี๋ยวเรามาลองเล่นแนวแปลกๆ ที่พี่ยอดอาจจะไม่ได้เล่นแนวนี้ แต่ผมจะลองเอามาเล่นกับกีตาร์ตัวนี้ ลองดูว่าเฮ้ยมันไป feel แบบสไตล์ผมได้ไหมนะ กับแบบ humbucker และกีตาร์ร็อกๆแบบนี้นะ เป็นยังไงบ้างครับเสียงนะเห็นไหมผมไม่ได้เอามาเล่นกับเพลงร็อกเลยเอามาเล่นเป็นแบบเสียง clean แบบแนวแบบโซโซหน่อย sound เป็นยังไงลองคอมเมนต์ดูนะครับก็จะได้ยินเสียงทั้งตัว humbucker ตัวหน้าตัวผสมแล้วก็ตัว bridge นะครับแต่เมื่อกี้เราจริงๆเราจะมีการแบบลดโทนลงหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดแบบเป็นเสียง humbucker ที่เปิดโทนเต็มในลักษณะเพลงเมื่อกี้ผมว่ามันจะอาจจะ bright ไปหน่อยผมก็จะลดโทนลงอย่างเราลองมาฟังแบบเสียง clean เปล่าๆอย่างเงี้ย ก็เป็น character ของปิกอัพเขานะครับ เลือกใช้งานได้เลย เพราะฉะนั้นปุ่มโทนมีประโยชน์มากๆ เพื่อนๆ น้องๆที่ดูอยู่อย่าไปกลัวอย่าไปคิดมากครับ อันไหนมันมีให้หมุนเราลองปรับได้ มันไม่จำเป็นจะต้องแบบโทนเต็ม 10 อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เรามาลองฟัง sound เปล่าๆกันแบบปิกอัพผสมกันนะ นานๆเท่าไรไม่รู้ ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ใส่แบบเสียงคอรัสเข้าไปนะ มันก็จะเป็น sound แบบร็อกร็อกดีเวลา picking ผมจะเล่นกับโทนตลอดเวลาเลย อันนี้ผมรู้สึกว่าประมาณนี้กำลังแบบผมชอบ แต่ถ้าเป็นเพลงร็อกจ๋าๆเราอาจจะต้องการแหลมให้มันแข็งๆอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวบิดตัวเดียว ตัวบิดผมว่า character มันจัดดีชอบ เราลองแบบโดนกับ overdrive หน่อยๆไหม ประมาณนี้แล้วก็ลอง test กลับมาเสียง clean นะ เอาแบบลองตัดคอยดู โอเค ซึ่งเวลาตัดคอยเนี่ยมันอาจจะมีเสียงจีอะไรบ้างนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ให้ character ที่แบบแตกต่างกันดีนะหรือว่าเรามาลองดูกับแบบ sound แบบ picking อีกทีนึงก็ได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับการทดสอบเสียง ysig Rock&Play นะครับหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะแล้วก็สมกับการรอคอยนะคลิปนี้เป็นคลิปที่คน request ขอหลังไมค์ผมเยอะจริงๆนะครับก็สำหรับตัวนี้ผมว่าน่าสนใจมากถ้ามันยังไม่หมดซะก่อนนะใครชื่นชอบพี่ยอด BodySlam สายสะสมหรือว่าจะเป็นสายเล่นสายใช้งานจริงผมว่าไปซื้อเถอะครับคุ้มจริงๆหรือถ้ามันขายหมดแล้วก็เจอมือสองก็รีบคว้านะครับส่วนตัวผมก็ถือว่าผมมีในครอบครองแล้วนะห้ามมาจีบซื้อต่อนะไม่ขายเด็ดขาดเลยแล้วก็ คลิปนี้เห็นครับกีตาร์ข้างหลัง2ตัวนะครับข้างหลังเป็น Les Paul Gibson แล้วก็เป็นโตไกตัวนี้เป็นมีเพื่อนผมฝากขายอยู่ใครสนใจทักมาถามได้เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะทำคลิปทดลองแล้วก็ทดสอบเสียงให้ฟังแล้วก็สำหรับคอร์สออนไลน์ของผมใครอยากเรียนตัวต่อตัวกับผมนะครับทักมาถามได้เลยนะที่เพจทาง Facebook หรือว่า IG หรือใครอยากมาเรียนที่นี่แบบนี้เลยบรรยากาศแบบนี้เลยก็ติดต่อมาได้นะครับมีการสอนแบบ private นะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ 60,000 Subscribe แล้วเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์แจกกีตาร์นะครับแล้วเดี๋ยว 70,000 ผมจะแจก Multi Effect ด้วย 1 ตัวคอยติดตามที่เพจทาง Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ไว้ให้ดีคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ysig พี่ยอด BodySlam ครับ